สวัสดีครับ พบกับพี่อเล็กอีซูซุสยามซิตี้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับเป็นโปรดีๆเลยนะครับของเดือนมิถุนายนนะครับ กับรถ แต่งนะครับอเนกประสงค์นะครับของเรานะครับเป็นรถรุ่น All New Isuzu MU-X นะครับเครื่องยนต์ 1.9 Active นะครับ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับของเดือนนี้นะครับพี่อเล็กภูมิใจเสนอนะครับเป็นรถยนต์ที่จะมีการแต่งนะครับพร้อมโปรพิเศษนะครับและใช้เงินออกรถนะครับแค่ก้อนเดียวนะครับ พร้อมชุดแต่งตามที่พี่อเล็กจะนำเสนอนี่เลยนะครับเริ่มต้นนะครับจากฝากระโปรงนะครับคาร์บอนมอนซ่า F1 นะครับอันนี้เป็นฝากระโปรงนะครับยอดนิยมนะครับในเมืองไทยตอนนี้เลยนะครับคุณสมบัติพิเศษก็คือแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบานะครับเดี๋ยวพี่อเล็กจะเปิดให้ดูนะครับว่าเปิดง่ายนะครับและเบาแข็งแรงทนทานอย่างไรนะครับ นี่นะครับ มาเลยนะครับตอนนี้พี่เล็กจะเปิดให้ดูเลยนะครับว่ามีการนี้นะฮะนี่ครับเบามากเลยนะครับเบามากเลยนะครับโอ้โห คุณสุภาพสตรีนะครับคุณสุภาพสตรีนะครับเปิดง่ายมากนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักเบานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่เล็กเปิดให้ดูเลยนะครับนี่เลยนะครับ มาชมตรงนี้เลยนะครับนี่คือมอนซ่าช็อปเลยนะครับมอนซ่าช็อปนะครับ สวยงามแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบานะครับ อันนี้คือเป็นจุดขายนะครับที่เรามองเห็นเด่นชัดเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่เล็กจะปิดนะครับ เบามากเลยนะครับ นี่นะครับ สีดำสวยงามนะครับถูกหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ ไม่มีผลต่อสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะครับอันนี้แข็งแรงทนทานสวยงามนะครับ เอาละครับแล้วตามมาดูต่อเลยนะครับ อันนี้นะครับ เป็นนะครับล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ เลือกได้ตามใจชอบนะครับไม่ชอบลายนี้นะครับเปลี่ยนลายได้เปลี่ยนยางได้นะครับอยากได้อะไรไม่เคยขัดนะครับพี่เล็กจัดให้เลยนะครับนี่คือล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ ตามโปรโมชั่นของเรานะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับสวยงามนะครับ เปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับเพราะโปรเรานี่ก็คือถ้าลูกค้าไม่ชอบลายนี้ไม่ชอบยางแบบนี้ก็คือเปลี่ยนได้เลยนะครับ TE 37นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี้แล้วแต่ใจชอบนะครับ นะครับ พามาชมเลยนะครับ ภายในนะครับ เบาะหนังนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราเสริมไปในโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพราะว่า ให้ความหรูหราสวยงามนะครับทนทานและไม่เก็บฝุ่นนะครับและที่สำคัญคือนะครับ ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะง่ายนะครับน้ำหกนะครับมีขนมนะครับหรือว่ามี เศษฝุ่นสกปรกอะไรนี่เราสามารถทำความสะอาดง่ายนะครับ จอข้างในนะครับเราจะเป็นจอ Android นะครับ สามารถที่จะเล่นเครื่องเล่นได้พร้อมทั้งเวลาถอยหลังนะครับก็จะมีภาพให้เห็นเลยนะครับ ในขณะที่เราถอยหลังเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทั้งหมดนะครับที่พี่เล็กกล่าวมานะครับตั้งแต่ต้นก็คือเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อทักเข้ามาได้นะครับเรามีที่ปรึกษาการขายนะครับคอยที่จะให้คำแนะนำสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ จำไว้เลยนะครับใช้เงินออกรถนะครับไม่ถึง 80,000 บาทนะครับได้ของแต่งตามใจชอบนะครับที่เราจัดสรรไว้ให้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่สนใจทุกท่านนะครับ สำหรับพี่เล็กนะครับขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้และชมคลิปต่อไปในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ